อ๋อไม่ได้เปิด
อะไรนะ
G
ครับต่อ ไหน มันไป คิ้วใจตัดมือ
อยู่วะพี่
อะไร
อืม
ไป
สาร อ่านออกไหม มาต่อนี่ อะไร
ไปเลยปะ ลุย
ไป
ปั้นแรกกันนะได้บ่วะ
อ่าน
ได้อยู่แล้ว อุ้ย
เอานี่ก่อนเลย
นนช่วยหน่อย เอ๊ะช่วยหน่อย
โหเหล็กจังวะ
นินนินนินโอ้โหไอ้เหี้ยค้าง
ที่ทำมีความจะมองมาผู้คนตัว
โอ้โหค้าง
โอ้
ทวน
อ่าน
แตกแตกปั้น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 หน่อยปั้นหน่อย นินนินนินซัฟเฟอร์
ผมโดนหมัดอยู่
โอ้
อุ้ย
ตัวไปตัวนั้น
เหี้ยอะไรค้างวะเนี่ย
เฮ้ยเหล็กจังวะ
โอ้ยเชี่ยโดนหันตาย
ออก ไอ้สารมีไหม
ปั้นเราได้ยังวะ
เออ
แล้วก็มาดูตัวยัง
โอ้ยตายว่ะกลาง เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนี่พิษให้แล้วเข้าซ้อนเลยนะ
ทางเพียบเลย
โอเครอแป๊บนึง รอพี่แป๊บน้องชาย
อะไรเนี่ย
มามามากลางโอม
โอ้
มัดมัดมัดลงมัด
อยู่
อะไร
สวยเอ๊
แดงมันแช่
โดนแข็ง
ทวนทวนนะ
แช่
อะไร
เอ๊ อุ้ยตาย
โอนไหม
เชี่ย ตายโคตรไว
โอ้
อ่านว่า
โอ้ไม่ได้เล่นนินจานานแม่ง ไปไม่ค่อยเป็นเลยว่ะ
อ๋อ
มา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 ตรงกลางพิษไอ้แล้วเบิ่มเบิ่ม
สระอะไร
พิษไอ้แล้วเบิ่มเบิ่ม
เออเราต้องแบบบออะไร
หัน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 เก็บหันหน่อย มัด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 
มอม้ากับสระอี
โอ้โหเหี้ยไม่ได้พิษ
มอ
มันแตก
ซ้ำว่ะ
แตก โอ้
กลางกลางกลางต่อเด้อ โอ้ยตาย
มออะไร มอ
เหี้ยยาระเบิดพลังไม่มีวะนะ
มอ นี่ นี่ต้องอ่านว่ามอ
กลางต่อนะกลางต่อนะ
อยู่ไหนอะพี่เดี๋ยวรอเกิดก่อน
กลางกลางกลางพิษแล้วพิษแล้ว
มอ พูด
ช่วยหน่อย
อยู่ไหน
อี
กลางกลางกลางผมพิษทิ้งแล้วโอม
อี ได้ไหมถามนี่นะ
ตายว่ะ
เรื่องเขียน
ผมตายผมตาย แดงหมดบอกนะ มันเข้าบ้านมันเข้าบ้านช่วยช่วยช่วยเคลียร์บ้านหน่อยในบ้านเยอะในบ้านเยอะ
อืมต่อไปไหน
โอ้โหตายเชี่ย
ของมัน
มันมี iMac กับซัฟเฟอร์อะ
ไหน ต่อ
ผมช่วยเคลียร์ในบ้านหน่อย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวลงมา
บอกแล้ว
แดงผมจะหมดละ
เชี่ยลุงโดนยิงตายเลยวะ
เอาแดงก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวตีปั้นรอ
ไหนไม่มีนะขอฝาก มีไหนต้องขอฝาก
โอ้โหโดนหมัดล็อก
ดูวิธี
ตาย
ขอฝากแล้วก็ดูทีละอันนี่ ดูทีละอันเห็นไหมภาษา ใช่ไหม ภาษา
หมอยูให้อยู่ในบ้านนะ
ไม่ใช่อันนี้ ไม่ขอ
แดงครับ
ไหนท่านขอฝาก
แดงละอยู่ไหน
เออ
เอามาเอามา
เดี๋ยว
กลางกลางกลางอยู่กลางอยู่กลาง
โอ้โดนแช่
ทวนแม่งแช่ยาวๆเลยวะเชี่ย กลางนะกลางนะกลางนะ
เวลา ทำไมไม่ต้องลบ ไม่บอกใครนั้น
มามามาโอมมาตรงปั้นมันหน่อยเอ๊เอ๊เอ๊มันมาแล้ว
จะเป็นงั้นไหม
เราเราเกิดเราเกิด
จะลบ
ข้างหลังพี่ต้น
พิษอยู่พิษอยู่พิษอยู่
เตะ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 
โอ้โหตาย
ได้เหมือนกัน
ไม่ถึงนะฉันคิดว่า ต้อง ต้องลงนะ
โอ้โห
เกิดไหนอะพี่
ตายตายเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเกิดกลางเลย
ไม่เหมือนเลยมันเหมือนอะไรไม่ดูเลย
รอเกิดกลางนะ โอม รอผมลงก่อน
อ่ะมาดิ
รอผมยังไม่ขึ้นให้ลงเลย
ตัวนี้มัน
กลาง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 
เหี้ย กดวิ่งมาแล้ว
มาแล้ว
มา
เอาลง
ไอแม็กเนี่ยเคลียร์หน่อย สวย มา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 ตรงปั้นมันตรงปั้นมันมามามา
ต้องเหลือแล้ว
ผิดเลย
มัน
โอ้โหโดนปาก
เฮ้ย
หมด
เอาเขียนอะไร
โอ้โหหมด
มันแข็ง
ผมหมด เล่น เล่นเกมอยู่แป๊บนึงนะมุก โอเคครับ เฮ้ยเชี่ย skill ตีไวหมดว่ะแป๊บนึงตายตายกันหมดปะ ไอแม็กไอแม็กโอม
มันเกิดเลย
งานนี้
โอมไอแม็ก
ไหนเดี๋ยวแล้ว
โอ้
ต่ออีพีประมาณการ
ตายตายไอแม็กตาย
เดี๋ยว
กลางเด้อกลางเด้อทวนโอม
ผมอยู่บ่ออยู่อะ เกิดบ้านก่อนดีกว่าไปพร้อมกันดีกว่ามั้ง
ไปเลย เชี่ยแม่ง แม่งเยอะ
ที่เหมือนที่เป็นตั้ง
เยอะสัตว์
สองสี่
เออบ้านนี่หว่าวะ ลงไปงี้ตายทีละตัวเชี่ย
มาแล้วบอก
ลงบ้านลงบ้าน มามามาโอมมา เอ๊ตามมานะ
มาไปไป
อืมอืม
ละระบายเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยติดบวกสิบสองอีก
โอ้โดนเหี้ยอะไรวะเยอะแยะหมดเลยดาเมจ
หมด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 เชี่ยเอ้ย ลูกแก้วไม่พอเดี๋ยวขอตีปั้นหน่อย ไหวไหมน่ะโอม ลูกแก้วไม่พอ
มาแล้วมันจะมาแล้ว
มามามา
โอ้โหไอ้เหี้ยติดบวกสิบสองแดงหมดอ่ะ
พิษพิษทิ้งไว้ เออผมเอาสหาย
ไปเอา
โอ้
แป๊บ
แดงก่อน
เอาสหายแป๊บ สวย เดี๋ยวบวกรอนะ
โอเคเอาแดงไปพี่
อิจิโกะเนี่ย ซัฟเฟอร์หมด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  โอ้โหไอ้เชี่ยตายเลยไอ้เชี่ยวิ่งเข้าไปอะตรงดงมันอะโอม ตรงกลาง
เด้งแดงแบบ
ในบ้านมีเคลียร์ให้เคลียร์ปะ
เหลือไอ้แม็กอะ
ไอแม็กไอแม็ก ผิดละ ตายตาย มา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  รอแดง
เหลือแดงแล้วนี่จะแดงละ
พิษอยู่พิษอยู่
โดนอะไรวะเนี่ย
ตายไอ้เหี้ย damage เยอะ เยอะจัดอะตรงนั้นอะ
เกิดไหนพี่อยู่ไหน
เกิดนี่วงวงฟ้าวงฟ้าวงฟ้า ตายหมดตายหมด โอ้โหโดนแช่
โอ้
มิโกะมาวะ
เชี่ย เอ๊ะเคลียร์หันให้หน่อย ทวนสวย สวยโอมไอแม็กไอแม็กตัวเดียว
โอ้มันแช่
เชี่ยโดนแช่
โดนแช่
เอ๊ะแก้ให้แก้ให้แล้วอิจิโกะอิจิโกะ
โอ้ไม่ทันไม่ทัน
มันมามันมามันมาเยอะเลย โอ้โหตายเฮียสี่หมื่นพัน โดนหันฟาดตายเฉย
อื้อหือโดนแช่
ทวนทวนทวน หัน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  หมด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 ตรงกลาง อิจิโกะพิษแล้ว พิษพิษทิ้งอยู่เอ็กโคซิตหมดข้างหลังมัน
ข้างหลังข้างหลัง
หมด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 ตรงปั้นมันหน่อยโอม ไอ้เชี่ยโดนมิโกะเออว่ะ นิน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 สเตต โอ้โหไอ้เชี่ยโดนหมัดล็อกไปหวัดเลย
โดนแช่อะ อยู่ไหนพี่
กลาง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 มามามา
อ่ะ
โอ้ยโดนแช่แก้ว โอ้โหโดนหมุนห้าหมื่นสหายหมดแป๊บนึงว่ะ เชื่อต้องเอาสหายละ อุ้ยในบ้านเคลียร์เคลียร์เคลียร์ลงเคลียร์บ้านหน่อย ไอแม็กเนี่ย ตาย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  ละระบายละระบาย อ้าวไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยทุบไม่ได้
อ่ะ
อืม
หมอลง
ผิวเกิน
ฮิวฮิวให้ในบ้านอยู่นะ
เออเราสั่งก๋วยเตี๋ยว
เอาไอ้โอมลุงตายยังเนี่ย
เอ้าลุงวาร์ปเหรอวะ
วาบวาบ
ผิดเลย
อันนี้เอาเอาที่ปาไปไปไปตั้งใช่ไหม
โอ้โหโดนแช่
พิษอยู่พิษอยู่โอมมู
หมายถึงว่าที่ปาไปตั้งใช่ไหมไม่เกี่ยวกับ
โดนแช่พี่ชาย
โอ้โหไอ้เชี่ย
นู่นใช่ไหม หมาย
เลือกตัว
ถ้าไม่โดนแช่นี่สวยเลยเมื่อกี้
อ๋อเอาละสอง
พิษทิ้งไว้ให้แบบยาวๆแล้วอ่ะ
โดนแช่ดิเมื่อกี้เอาแดงก่อน
เอาเดี๋ยว
อืม
บ้านนะ ทุบอย่างเดียวอ่ะ
เราบอกว่า
ไม่พี่พี่ตู่ทำแค่
โอ้โหโดนฮันตีตายไอ้สัตว์
ห้าร้อยหนึ่งถึงห้าร้อยห้าสิบ
จบจบ
ติดบวกสิบสองอีก
ทวน หมด มากุเต อุ้ย ดาบลุงสวย สวย
อยู่ไหนพี่
กลางกลางกลาง บักบักกุเตบักกุเต สวย ซัฟเฟอร์โอม
โอ้โห
ไอแม็ก
โอ้โหติดห้ามปั๊ม
ไอแม็กไอแม็ก เชี่ยตายว่ะ
อยู่ไหนพี่
เดี๋ยวลงกลางเดี๋ยวลงกลาง
โหกลางเยอะลงบ้านก่อนพี่ลงบ้านก่อนกลางเยอะจัด
เฮ้ยเชี่ยมันโดนแช่อยู่มันโดนแช่อยู่ ไอแม็กวิ่งไปในบ้านแล้ว มา
ได้ได้ เอาแบบมานะ
ทวนทวนทวนโอม
โอ้
แป๊บหนึ่งพี่อยู่บอกพี่อยู่ไหน
กลางกลางเคลียร์หมดแล้วเนี่ย หมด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  ไอแม็กกับสเตทตรงกลางเนี่ย
เฮียโดนสวน
หมดหมด อุ้ยไอเชี่ยอุ้ยโดนแช่
อยู่ไหนพี่
กลางกลางเชี่ยโดนเอ๋อด้วย
เออไอแม็ก
พิษน่ะ
เอเอเอปั่นเลย พิษอยู่
โอเค
โอ้ยมิโกะมันฟรีอ่ะ
หมดหมด
ไอ้เหี้ยมิโกะติดระเบิดด้วย
สวย ไอ้เชี่ยเอ้ยโดนแช่เอ้ยเอ
โอ้ยผมโดนหมัด
โอ
ปิดไม่ทั้น
ย
โอ้โหโดนแช่เรียบร้อยวะ เดี๋ยวเอาสหายแป๊บนึง
ลูกกำลังมองด้วยความเงินงงว่าทำอะไรวะ
เอาโอมไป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  ตรงปั้นมันเนี่ยโอม
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยว
หมูไว้แล้วมาโอม
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ
หมดหมดหมด้ หมด
เป็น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 
สเตท
เออแตกไป
ข้างหลังข้างหลัง
ไหน
บากุเตะน่ะ
เอาดิ บักบักบักกุเต๋พิษให้แล้วลุย ทวนทวนทวนโอมเอาทวนก่อนทวนก่อน
เอาอยู่
พิษพิษถึงแตก
แตกแตก
โดนทว
อิชิโกะ
แดงหมดแล้วนะ
เล่นเลยเล่นเลยยี่สิบเก้านาที
ไปเล่นเลยจะหมดละ
ยี่สิบเก้านาทีแล้ว
บักกุเต๋ ไอ้เชี่ยมิโกะแม่งเออผมอย่างเดียวเลยวะสัตว์ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
อือหือ มาแล้วมาแล้ว
ตายตายผมตาย
แบบ เอาสเต็ปเขาวิ่งอ้อมแล้วมาเอาอ่ะ
พิษหมูพิษหมูตรงกลาง พิษไว้อยู่
นี่ค่ะอ่ะ
จบ
เชี่ยแม่งเยอะชิบหาย
อ่ะ
รุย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 
เดี๋ยวมาใหม่แจ้งเกิดอ่ะโอ้สามโมงสี่โมง
เอครับ